ชาโอ้มาแล้วมาแล้วลูกชาสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม No Man's Sky นะครับผมโอ้โหนะครับผมมาแล้วต่อจาก part ที่แล้วนะครับตอนนี้เราต้องไปหาอ่า เขาเรียกว่าอะไรผมเรียกว่าแผงวงจรนะเพื่อที่จะทำอ่าไอ hyperdrive นะครับผมไปเพื่อไปจักรวาลอื่นนั่นเอง ไประบบสุริยะอื่นนะครับ โอเค แต่ผมว่าผมไม่รู้วิธีทำผมก็เลยจะมาซื้อนะครับ ซื้อที่ สถานีอวกาศแม่งเลยมีภารกิจพอดีด้วย เออมาดูดิว่ามันจะมีขายหรือเปล่า มันต้องมีแหละ นะแล้วแล้วเราจะมีเงินซื้อหรือเปล่าที่ไม่รู้ อ่า ว้าว ลงเลยจ้า และพี่ไอก็มาจนได้ ลงเลย โอเคเฮ้ยเมาส์เร็วไปหน่อยนึง อ่าโอเคเหมือนเดิมเป๊ะ หมายถึงเร็วเหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> ไม่ช่วยเลยสวัสดีเพื่อน นี่เราก็ต้องไปทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นั่นนี่ที่ขายใช่ไหมนี่ จุดแลกเปลี่ยน สอง เอ็กซ์ เฮ้ โอ้ต้องใช้ไอ้นี่ unit นะครับผมในการซื้อนะฮะไอ้พวกนี้ เฮ้ยนี่ไงอุ้ยแพงอะ <laughs> ไอเชี่ยสองพันเจ็ด สองหมื่นเจ็ด unit เราต้องการสองอันนะครับผม โอเคมีขายไหมมีการเปลี่ยนไหม อ๋อมีขายครับซื้อซื้ออันนี้ก็เวลาซื้อปุ๊บมันจะเก็บไว้ในยานเดี๋ยวอะไรอะไรพวกนี้ครับเราสามารถที่จะดูได้ นี่แล้วมันก็บอกได้ความต้องการนะครับบวก บวกศูนย์ก็คือปกติใช่ไหมอันนี้ความต้องการคือลบ ถ้าลบนี่ราคามันจะลงป่ะวะ เออถ้าถ้าลบราคาน่าจะลดนะครับถ้าบวกคือราคามันจะเพิ่มอุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีตุ้ยวันนี้บอกอย่างนี้ด้วยเหรอ เมื่อก่อนไม่มีนะเมื่อก่อนมันแบบ คือมันเมื่อก่อนดูราคาต่อสถานีเลยอะเออ ไหนลองขายได้มีอะไรขายอุ้ย เฮ้ยได้อยู่ มอไดนะครับผมมอได อืมอันนี้เราก็มีเดี๋ยวก็ขายเอ้าเรามีอันนึงแล้วนี่หว่า เราไปอยู่อันนึงแล้วครับอันนี้ ผมขายด้วยกันเชื้อรานะครับขายแม่งเลย อ่าไม่ใช่นี่เชื้อรา ขายเลย แล้วก็อ่าเกลือนะครับผมขายเลย เนื้อสกปรกเหรอใช่ปะ ปรกสกกดสกสกปรกเนื้อสกปรกมันอ่านสกปรกเหรอวะ นี่ มันต้องสกปรกสิวะมีเจ็ดมีแปดหมื่นครับโดยประมาณนะฮะเจ็ดหมื่นกว่า ซื้อได้ซื้ออันหนึ่ง nice อุ้ยพี่ไอชอบโอเคเราซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูดิว่าไฮ hyperdrive เรา เขาต้องการอะไรบ้าง อุ้ยต้องการห้าอันเลยเหรอ ต้องไปหาแร่ดิงั้นนะ แล้วก็ metal ผสมด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปผสม metal ก่อนด้วยนะครับ เฮ้ยอ๋อในตัวเรามีของอยู่นี่หว่า นี่เรามารวมกันได้นะครับ เอารวมกันไม่ได้วะ มันมี อ่าสเต็กดิบ มีสเต็กด้วยเหรอ ชิ้นเนื้อ อ๋อ มันมีแบบไอ้นี่ด้วยนะฮะ ผมว่าพวกนี้ขายได้ราคาเนี่ยดูดิ แพงมากเลยอุ้ยห้าหมื่นอะ <laughs> ฉันกำลังจะรวยไอ้หนุ่ม <laughs> มา ในกระเป๋า เปลี่ยนได้ดิ เปลี่ยนได้ครับ นี่ขายของในยาน อันนี้ขายได้นะครับโอ้ได้เยอะด้วย ขายเลย นี่ก็ ขายเลย เงินอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ขายไม่รู้ ขายผลไม้ เนื้อ เนื้อ อันนี้เรามีสองครับ เราต้องการห้าใช่ไหมโอเค อันนี้เป็น ชิ้นส่วนคริสตัลนะครับผม ไม่รู้ว่าคาร์บอน ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง แต่ฉันจะไม่ขายดีกว่า เมอร์นี่นี่นี่ โอ้อันนี้ อันนี้ไปให้ ไปให้พวกอ่าที่อ่าเพื่อนเพื่อนต่างต่างดาวเราได้นะครับผม อันนี้เอาไปแปรรูปได้ ผมว่ายังยังไม่ขายดีกว่า วินี่ขายได้ ขายเลย ฉันไม่สนหรอก ฉันจะขายให้หมด โอเค ตอนนี้เราบอกอุ้ยแสนเจ็ดเอ้ยหาเงินง่ายกว่าที่คิดป่ะ เฮ้ยเรากำลังจะรวยกันหมดเลยว่ะ ซื้อเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ วงจรที่ปลดประจำการ การผลิตไฟฟ้า การประหยัดต้องการ ต้องใช้ส่วนประกอบไฮ ไฮเทคจำนวนมากด้วยเหตุนี้ความต้องการจึงมีอยู่แม้กระทั่งสำหรับวงจรที่เสียหายสูง ผมว่านี่จะเอาไว้ทำทำอะไรบางอย่างแบบคราฟหรือเปล่านะฮะ แต่ช่างมันแล้วกันเราซื้อนี่ ผมต้องการอีกสามชิ้นนะครับ อุ้ยแสนไอ้สี่มา yeah boy มีโอ้โหนี่ไงอุ้ย เมทัลผสมว่ะ เชื่อเราเราทำได้เลยนะ อุ้ยแพงอะไม่เอาอะเอาทำเองดีกว่า โอเค ตอนนี้นะครับ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวผมไปต้องไปผสม ไอ้ นี่ครับเมเมทัลผสมนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาก่อนต้องร้อยกว่าชิ้นเนี่ย รอสักครู่แล้วครับเอ้ยขอคุยกับเจ้านี่ก่อนตัวไหนมันรับวะเดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถให้ให้ของขวัญเขาได้นะที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะนี่ไง อ้าวฝึกไม่ใช่ดีกว่า ไปดีกว่าเดี๋ยวผมขอทำทำทุยทำทำการไปนี่ก่อนนะครับไปแปรรูปสักครู่หนึ่ง อะไรอ่ะ what the โรมันผมไปเจออะไรก็ไม่รู้อะ ข้อมูลการนำทางเฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ย โอ้ my god อะไรก็ไม่รู้ได้ของ เป็นชิ้นส่วน อะไรสักอย่างครับโอ้ ผมกำลังหาทองแดงอยู่ฮะก็เลยว่า ตัดคลิปไปสักหน่อยแต่ตอนนี้ผมโดนไอ้พืชเนี่ยมันมันกลบอยู่เนี่ย บินเข้าไปไม่ได้นะครับ แต่ยังพอได้อยู่ ขโมยขโมยหนุ่ม ไอ้เจ้านี้มัน มันกิน เนี่ยจะเอาเกลือ มันกินเกลือผมเข้าไปดิแย่จัง ฉันจะฆ่าแก ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ ว้าว ฮะ ตัวซดตุ๊กซบหน้าไงเอ้ยอะไรไม่รู้อะ ตรวจพบอะไรบางอย่างครับ การปรับปรุง ปรับปรุงชุด น่าจะเป็นการเพิ่มช่องนะครับผมไปเก็บไปกดไอ้ที่ได้มา ผมไปกดไปเจอมานะ ไอ้เจ้าแผนที่ แล้วมันก็จะบอกตำแหน่งสิ่งที่น่าสนใจ ว้าวอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับปลดล็อกชุดอะ ลองดูฮะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูนะ เมื่อกี้แล้วไปเอาไอ้นั่นมาใช่ไหมโบราณอะไอ้โบราณวัตถุอะแล้วมันได้ดีมานะครับแผนที่ภูมิอัปเกรด exosuit นะครับผม โอ้เจ๋งเลยว่ะ นี่ได้ฟรีไปดิ อุ้ยยังคุ้มเลยโอ้ my god โอ้ แคปซูลกับเก็บปฏิสาร <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย อันนี้โซเดียมไนเตรตนะครับผมสิบอัน เราได้นี่มาแล้วท่อ ไอ้นี่มันซื้อหาซื้อได้นะ เหมือนจะเหมือนจะทำได้ด้วยนะกันนะ ขอดูว่าเราทำได้หรือเปล่านะครับ ไม่มีนะฮะเราไม่มีแบบแปลนด้วยซ้ำอ่ะ ว้า แย่จังเชียว เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะยังทำไม่ได้นะฮะอันนี้ก็ต้องไป ไป process ต่อนะครับผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ติ๊กไว้ติ๊กไว้ชาเวงราคาก็ออกมาแล้วมาแล้วครับ มา น่าจะ process เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้นี่ไงเมชั่นผสมนะครับ ใส่กระเป๋าเลย เรียบร้อยแล้วก็ จะสามารถที่จะ hyperdrive ไปได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็ผมใส่ของมั่วไปงั้นแหละ <laughs> ยังยังไม่ทำแบบสร้างบ้านจริงๆจังนะครับถ้าจริงจริงๆจังๆก็จะแบบ โอ้โหจมเลยก็จะหรูหรากว่านี้ นะ แต่อันนี้ก็ขอทำภารกิจเสริมภารกิจหลักไปก่อนนะครับ นี่ ใส่มาเลยครับเรียบร้อยซ่อมแล้ว แล้วไงต่อ เติมพลังงาน หุยอ๋ออันนี้เราทำได้นี่ ใช่ไหม เฮ้ย ปฏิส ปฏิปฏิสสาร กับแคปซูลกัดเก็บไอ้นี่อีกแล้วเหรอครับแคปซูลบ้านี่อีกแล้วเหรอแต่เราไม่มีอะดิประเด็นน่ะ นั่นเนี่ยนะ อันนี้เรามีครับ ปฏิสสารมันเอามาจากไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ ปฏิสสารเหมือนจะต้องเอ่อมันมันดูได้ใช่ไหม ว่ามันสามารถที่จะ เอามาจากไหนได้บ้างนะครับ ปฏิสสารปฏิสสารมาจากไหนวะ เดี๋ยว ขึ้นไปบนดาวไปบนดาวแล้วซื้อแม่งเลยดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ ขึ้นดีกว่าครับ กดค้างโอเค ไปเดี๋ยวเราไปสถานีอวกาศกันเลยดีกว่านะครับ ฮะ รายงานวิจัย อะไรอะ และ รายงาน รายงานการวินิจฉัยอัตโนมัติ hyperdrive ติดตั้งเรียบร้อย hyperdrive เอเนจี ไม่ผมว่า hyperdrive ของฉันเสร็จสมบูรณ์บางทีฉันอาจจะพบคำตอบท่ามกลางหมู่ดาวเคราะห์ก็เป็นได้นะแต่หากไม่มีอะไรอะ เว็บคอล คอส ฉันก็จะไม่ไปไหนฉันต้องหาแหล่งที่มาของป ปฏิสสารอ๋อนี่ไงมันเริ่มสอนแล้วครับ พอเปลี่ยนสแกนปฏิสสาร กด C โอเคปฏิสสารนะครับ ไหนเอ่ย ยังหาไม่เจอนะฮะค้นหา ปรับปรุงไม่เข้ากับ แล้วมันจะมันจะหาเจอได้ไงวะ ผมกดตัว C แล้วอะ พูดไปเลยวู้ฮู้หรือว่าต้องแบบดวงดาววะเออลองขึ้นไปดวงดาวดูดิ เดี๋ยวก็ซื้อแม่งเลย เอ้า แค่คุณสแกนคุณก็กระตุกได้ เหมือนจะเจอกับอะไรบางอย่าง นี่ไงเจอแล้ว ล็อกเป้าหมาย ไหนดูสิ โอ้โหไกลชิบหาย คนละดาวเลยวะเนี่ย ไปกันเลยว้าว มาแล้วว้าวว้าวว้าวมาแล้วครับตอนนี้ปฏิสสารเป็นยังไงเรามาดูกัน โอ้ยผมชอบดาวดวงนี้มากเลยอะ อ้าวอ๋อแมปไม่โหลดถึงว่านะมันเป็นอย่างนั้น <laughs> เวรกรรม มา กันเลย ดาวเป็นแบบมันเป็นแบบเหมือนเป็นดาวเหล็กแบบเหล็กของแท้เลยอะของแท้น่ะ ไปฮะปืดไปอย่างรวดเร็ว ค่อยไปฟืบ เฮ้ย โชว์ดาวเดอร์โชว์ดาวเดอร์ เฮ้ยแน่ ไอ้หนุ่มรูปครบหรือเปล่ามันมันโหลดไม่ทันอะ ขอดูก่อนนะครับ ตรงไหนกันแน่วะ ตรงไหนอะอ๋อนั่นเหรอ ไอเนี่ยนะ ไม่น่าใช่นะครับแต่ว่าลงจอดได้ ลงจอดไปก่อน อะจืบ แล้วเขาก็มาไง ปฏิสสารอยู่ไหน เฮ้ยมันแยะดาวเอเลี่ยนนี่หว่า แลมโลน ขโมยไข่ไปขายได้ครับ เมื่อก่อนผมเคยทำคลิป สอนอยู่หรือเปล่าวะไม่จำไม่ได้แล้ว แต่ผมแบบจุกเก่งมากอะเอเลี่ยนอะจุกจนแบบ จงคล่องแคล่วว่องไวแต่ตอนนี้น่าจะไม่ไหวว่ะ จากทรงแล้ว น่าจะหนักหนาอยู่เพราะว่ามันผมไม่มีเกาะนะครับ นี่ไม่มีเกาะไม่มีปืนไม่มีอะไรทั้งนั้น ฉะนั้นเราไปเอาปฏิสสารก่อน ไอเชี่ยอยู่ข้างในด้วยเวรละกู หวังว่ามันจะไม่ตื่นนะ ยาย เฮ้ยจำได้มันจะมีอ่าตัวปลาหมึก ตรงนี้เหรอปฏิสสาร ขโมยของเลย พลังงานครับ อูอูอาอาอู สสารเหนียวหนึบหนา ยุบยับ เต็มปากเต็มคำ เราล้างกันละ terminal ออนไลน์กำลังเคลียร์ ทำอ่าเออเลือกเลือก key เหรอ อ๋อเลือก key ก็คือไอ้นั่นน่ะนะ กำลังถอดรหัสตุ๊ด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 สำเร็จ ผมถามว่าอะไรอ่ะ ขั้วเหรอ ขั้วเว้เว้เอออุดตันด้วยความ น่าสนใจ อะไรไม่รู้เมื่ออย่างอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะทำงานได้ขณะขณะที่ฉันแตะแผงอินพุต สารแปลกแปลกปลอมจะทำปฏิกิริยาอย่างรุนแรงฉันจดฉันจดบันทึกเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าเข้าใกล้มัน สารเหนียวๆนี่นะฮะ อุปกรณ์อุปกรณ์เปิดขึ้นเพื่อให้เห็น ดวงตาสีแดงแค่ดวงเดียวที่ไม่กระพริบ ศูนย์จุดสี่ มันพิมพ์พิมพ์เขียวสำหรับปฏิสสารอ๋อได้พิมพ์เขียวไปแล้วฮะ มารับพิมพ์เขียวเลย โอ อู อา อา อีกแล้ว คุณจะพบเราเมื่อถึงเวลาเอ๊ะ นี่เป็นข้อความจาก นั่นหรือเปล่า นี่นะสิบหก สิบหกเนี่ย ปฏิสสาร ใช้คาร์บอน ใช้คาร์บอนคาร์บอนนะครับผม มันน่าจะสละสละนะเขาน่าจะแปลแบบ นี่มานะครับน่าจะผิด ไม่เป็นไร อู้ อี มันน่าคุยอยากคุยแหยงอ่ะอันนี้ต้องใช้การ์ดนี่ครับ โคมไฟปิดแม่งเลยเปลืองเปลืองแบตนะครับ เก็บเลย ต้องกลับไปที่ดาวสินะ เวรกรรมโอ้ยนี่นี่นี่ นี่ ได้เครดิตมานะครับเป็นพันเลยทีเดียวใช่ นี่อะไรกัน โอ้ ชุดเกราะ น่าจะเพิ่มใช่ไหมเพิ่มชุดเกราะใช่ไหม โอเคครับไม่มีอะไรแล้ว ฉะนั้นเราไปกันเลยดีกว่านะฮะมีอะไรให้เก็บไหมตรงนี้เก็บได้ปะ ไม่ได้นะฮะ ปฏิสสาร สร้างปฏิสสร้างปฏิสสารใช้เพื่อ อ๋อ โอเค ผมอยากลองว่ะผมอยากลองระบบอะ อยากลองระบบไปสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมไม่มีปืนด้วยซ้ำอ่ะแล้วจะสู้ยังไงอ่ะสู้ไม่ได้ว่ะ ขโมยไข่แม่งเลย วู้ ว้ายขโมยไม่ได้ sorry โอ้ยอย่างเยอะเลย อึดปะ เฮ้ยไม่อึดเท่าไหร่นี่ว่ะ มี เก็บไข่ เก็บไข่มาดิกระโดดมาดิ ไม่โดนหรอก เก็บไข่เก็บไข่ เก็บไข่เก็บไข่ นี่ไม่โดนหรอกอ่าเก็บไข่มุกเดิมอุ้ย <laughs> ไกลเลย แม่งกระทืบกูซะไกลเลย อย่าพี่ต้องสอน พี่ต้องสอน อย่าพี่ต้องสอน อย่าพี่ต้องสอนวู้ฮู้ไปแล้ว สอน สอนสอน ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกแม่ไงลูกคมเขาเรียกว่าลูกคม เอาไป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 ไปไปไป ไป อู้อู้ สอนใหญ่พี่ต้องสอนนี่ใหญ่พี่ต้องสอนมาดิมาดิโจมตีมา แน่ไม่โดนไม่โดน จะลูกคมฉันอ่ะมันเร็วไปร้อยปีโอ้ยผมทำลายไข่ไปแล้วว้าวเกือบแล้วไปดีกว่าฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าไข่มัน มันได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ไปดีกว่าลาก่อนเจ้าพวกสัตว์ร้าย ฉันไม่อยู่แล้ว โอเคครับผม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะนี้ ใส่ตรงนี้ เอ่ออันนี้แล้วก็ไปทำอุ๊ยอันนี้ผมได้ทำได้แล้ว เชื่อมันได้มาแล้วว่ะ อุ้ยลำเลย แล้วก็นี่ครับปฏิสสารนะครับผม ใส่ได้ไหม อ่ามันเป็นนี่ อ๋อเป็นพลังงานที่ต้องต้องใช้แบบนี้เลยโอ้ต้องใช้นี่ด้วยนะครับ ทำได้ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ แคปซูล กักเก็บปฏิสารอ๋ออันนี้แคปซูลนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นอ่า warp อ๋อเป็น warp cell เป็นพลังงานนะครับแล้วก็เอามาผสมกันก็จะได้ มาหนึ่งแคปซูล แต่เนี่ยผมต้องใช้เยอะมากเลยโอ้โหแล้วคาร์บอนด้วยนะประเด็น แย่ละ ไอ้หนุ่ม โอเคช่างมันไปดีกว่า เฮ้ยไข่ไข่ไข่ดูไข่นะครับไข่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 นี่ดูดิไอเชี่ยดูมันขายดิสี่แสนน่ะบ้าหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทำไมมันราคามันแพงกันนะ ปกติมันไม่ถึงสี่แสนน่ะ โหโคตรเดือดเลยว่ะ ก็ต้องขายเลย ตอนนี้เราเดิน hyperdrive ได้แล้วครับผมเราสามารถที่จะ วิอะไรดาวเคราะห์อะไรอ่ะ คือ อ๋อดาวเคราะห์น้อยที่บรรจุด้วยลิเธียมนะครับไปดูกัน สามารถยิงแล้วเอาลิเธียมได้ จิ้ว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  เอาลิเธียมไปฉันซะดีๆ เจ้างั่ง มันต้องใช้ที่ขุดหรือเปล่าอ๋อไม่ต้อง อ่าหมดได้ยังอ่ะ <laughs> น่าจะหมดแล้วนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นลิเธียมหมดเลย ยิงได้นะครับ เพี้ยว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 ยิงให้มันแตกเพี้ยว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  เป็นการฝึกยิงภายในตัวด้วยนะเนี่ย เนี่ย มีลิเธียมนะฮะ H H T อ่ะ ลิเธียม โอ้มดาวระเบิดระเบิด ถือว่าดีมาก อันนี้ลิเธียมบริสุทธิ์หรือเปล่ามันขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ วิบริสุทธิ์จริงบริสุทธิ์จริง โอเคเดี๋ยวผมไปที่อ่านู่นดีกว่านะครับ ไปขายของก่อนเนาะ ค่อยไปที่ไปที่ดาวกาแล็กซี่อื่นไปเลย มาฉันอยากขายของจังเลยครับผมอยากขายของมากเลยครับ อันนี้ผมต้องไปทำอ่าไป process อีกนะใช่ไหม ใช้ไฮโดรเจน เฮ้ยคาร์บอนอะไรนะ ออกซิเจนนะผมไป process อีกแบบหนึ่ง อีกแบบอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งล้านเลยเหรอ สิบหกชิ้นเนี่ยนะ แต่มันมีความต้องการความต้องการลบสองอ่ะมันขายยังราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อ่า ผมไม่รู้ความต้องการมันคือยังไงอะดิ คือถ้าถ้ายิ่งลบแปลว่าราคาจะยิ่งถูกใช่ไหมถ้าบวกก็คือราคามันจะเพิ่มใช่ไหม เอ่อลบสองถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาขายแล้วกันเนาะผมว่ามัน มันลบสองอยู่ มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นบวกก็ค่อยขายแล้วกัน อันเนี้ยความต้องการสูงครับสูงเลยทีเดียวเจ ก็ขายไปเลย นี่ วันนี้ก็เก็บไปนี่เนื้อสัตว์ครับความต้องการสูง มีทองนะผมมีทองนะขุดทองมาเยอะมาก มีของมากมายนะครับความต้องการลบขายไปก่อน เออถ้าเอาผลไม้ไปขายกาแล็กซี่อื่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้ของเยอะเหมือนกันนะ โอเคถ้างั้นผมไปอ่า อ่าไป ปลดล็อกกระเป๋าก่อนแล้วกันนะครับโอเคไปเจอกัน มาแล้วมาแล้วฉันจะได้ชุดก่อนสักที มาเลยเยี่ยบอ อ่า fuck โซเดียมไนเตรต ฉันไม่มีโซเดียมไนเตรตได้ยังไง ทำเลยแล้วกัน นี่ เรียบร้อยครับเราได้มาแล้วฮะนี่โซเดียมไนเตรต ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันจะ อ๋อมันจะย่อยออกไปได้เลยใช่ไหมโอเค หายไปเลยแล้วก็โอ้ก็ก็ได้มาด้วย ดีจัง มาเพื่อวางใหม่ และเขาก็ได้ช่องเก็บของ มาเลยวู้ฮู้ ได้ช่องเก็บของฟรีมานะฮะ ถือว่าแหลมไม่ก็ไม่ฟรีหรอกแต่ก็แหลมดี มาแล้วก็ถึงเวลาที่จะไป อวกาศกันแล้วไปที่ระบบหมู่ดาวอื่นเอ้า พลังงานหมดอีกแล้ว ทำไมมันมีแต่พลังงานหมดเรื่อยๆเลยวะ <laughs> อุปสรรคเยอะฮะอุปสรรคเยอะของมัน ของมันต้องใช้ไปเลย ไปอวกาศกัน วู้ฮู้ พุ่งไปเลยฮะโอ้แน่มีการแหลก กดตัว X นะครับผมแล้วไปที่ นี่ แผนที่กาแล็กซี่โอ้ย มาแล้ว นี่ฮะกาแล็กซี่ ระบบหมู่ดาวนะฮะเราไปทางนู้นได้ แล้วเมาส์เป็นไงโอ้โห นี่คือดาวที่เราสามารถไปได้หมดเลยนะครับทุกดาวทุกดวงเลย นะ ซึ่งบอกเป็นบอกเลยว่ายับเยินแน่นอน <laughs> ตำแหน่ง backspace อ่าตำแหน่งอยู่นี่ ขยาย อ๋อมันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับว่าในนี้แบบเผ่าพันธุ์ไหนที่มันอยู่ที่นี่ส่วนมากอะไรอย่างนี้ นี่ก็ไปได้นี่แล้วกดคลิกซ้าย โอเคเราสามารถวาร์ปไปได้เลยนะฮะ แต่ผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วภารกิจเราอยู่ไหนอะ ภารกิจเรา อ่าโอเค ผมขอดู movement มันก่อนว่ามันไปยังไงนะครับ อันนี้คือ โอ้ถ้า movement movement ไปยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้จิ้มอ่ะ นี่ครับระบบหมู่ดาวนะครับ ต้องไปที่นี่ครับเอ่อ วายคลีนเผ่าพันธุ์วายคลีน กินคลีนหรือเปล่าเราอะถ้านั้นผมไปตามที่ไอ้นั่นบอกเลยแล้วกันเนาะ ไประบบหมู่ดาววายคลีนนะครับ อิสระ โอเค แล้วมันจะไปยังไงวะแบบคลิกแบบอิสระตั้งค่า จุดอ้างอิง เออมันไปอ๋อนี่เหรอ เป็นแบบสิ่งมีชีวิตโอ้โหมันเปลี่ยนเป็นสีนี้เลยเหรอ เชี่ย ถือว่าโคตรเดือดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้นี่ถ้าอยากวาร์ปไปก็วาร์ปไปในนี้เลยฮะ นี่วาร์ปแม่งเลยไปเลยวู้ฮู้ หุยวาร์ปสวยขึ้นนะเนี่ย แปน hyperdrive แบบเออดูดีขึ้นเยอะมากเลยโอ้กระตุกนะมีกระตุกเล็กน้อยนะ อู้ noise ยาฮู จำระบบจำอัปเดตแล้วนะครับผม มาอย่างแรกสแกนดาวก่อนเลย เอ๊ะ รายงานระบบการตรวจตรวจสอบยานอวกาศข้อผิดพลาดเฮ้อะไรอ่ะกำลังค้นหาเส้นทางอื่นกำลังค้นหากำลังค้นหา จุดจุดจุดได้รับแล้ว อะไรอ่ะ ไปทางในสิบหก สิบหก เฮ้ยไอคนนั้นนี่หว่าใช่ไหมที่เราตามหาอยู่อ่ะจะรับคำแนะนำใหม่หรือไม่ ยอมสิ รับคำแนะนำ วางแผนเส้นทางการเดินทาง วางแผนเส้นทางครับอุ้ยฝั่งนู้นเลยฮะ ชี้หายละโอเคถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม โอเคคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมได้เลยครับบ๊ายบายโอ้โหเย้